มาใหม่แล้วครับสำหรับเจ้า BMW ครับ F แปดร้อย GS คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรแท้ครับมาครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเรือนไมล์มาดูนะครับสวยใสเหมือนใหม่แน่นอนครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันครับมาฮะ หัวโช้คสวยนะครับต้องบอกว่ามีรอยขันบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานแผงคอบนเดิมตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์เดิมถือว่าสวยครับโลโก้อยู่ครบประกับไฟฟ้ามาดูครับตัวสอต่างๆเนี่ยไม่มีเรือนรางเลยปอกแฮนด์เดิมกาดแฮนด์เดิมมือคลัตช์มือเบรกเดิมกระปุกน้ำมันเบรกครับสวยใสไม่มีแห้งแตกรายงาฮะที่สำคัญครับประกับคันเร่งเลือนรางมาเล็กน้อยตามการใช้งานคันนี้มีอุ่นมือนะครับมาให้ด้วยนะฮะกุญแจครบสองดอกกุญแจกล่องด้านข้างด้านหลังมีมาให้ครบเลยนะฮะชุดครอบถังเดิมน็อตเดิมทุกตัวนะครับครอบถังด้านข้างสีเดิมครับมีเพียงรอยขนแมวไม่มีแตกร้าวเบาะนั่งคันนี้หุ้มหนังใหม่ไม่มีขาดไม่มีรูครับนี่ฮะแฟริ่งด้านขวานะฮะฝาถังน้ำมันสวยครับนี่ฮะต้องบอกว่าไม่มีแห้งแตกร้าวครับมาฮะด้านหน้าคันนี้ มาเพราะชิวหน้าแต่งนะครับนี่จากฮีโร่นะฮะบานใหญ่นะครับสีชาสวยครับมาฮะกาดไฟด้านหน้าเป็นของแต่งโคมไฟด้านหน้าครับต้องบอกว่าสวยใสนะครับนี่ฮะให้เช็ดให้ดูก่อน มันเป็นคราบนะฮะจริงๆสวยใสเหมือนใหม่เลยนะครับแค่ไม่มีรอยหินปากนกเดิมสวยครับเป็นสีเดิมนะฮะกระบอกโช้คคู่หน้ามาดูครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างคันนี้มาพร้อมกับชุดไฟสปอตไลท์นะครับถึงสองคู่ด้านล่างนะครับจากอัลฟานะฮะบังโคลนหน้าเดิมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้ามาดูครับเต็มเต็มครับให้ไปเลยครับคันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสีล้อหน้าเดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งซีลวดสวยแทบไม่มีคราบสนิมนะฮะจานเบรกด้านหน้า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรแท้ต้องเป็นแค่รอยแบบนี้เห็นไหมครับกระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินนรมสไลด์ไฟทับทิมอยู่ครบคาลิปเปอร์เดิมจากเบมโบลายริ้วรอยนะฮะมาครับคันนี้มาพร้อมประกาศหม้อน้ำด้านหน้านะครับเป็นของแต่งนะฮะ คอท่อสวยไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับแฟริ่งด้านขวาครับโลโก้อยู่ครบนะฮะนี่นะครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกแล้วชุด crash bar ด้านข้างก็เป็นของแต่งนะครับเป็นงานอลูมิเนียมสวยครับไร้ริ้วรอยเฟรมเดิมสวยครับลายริ้วรอยเช่นเดียวกันมาครับ แกนเครื่องด้านขวาไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะพักเท้าด้านขวายางเต็มๆเห็นไหมครับขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับมาฮะสวิงอาร์มด้านขวาครับต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยนะครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับมาดูตัวกล่องด้านข้างหน่อยนี่ บีบข้างนะครับนี่ฮะจาก เค ทู นะครับนี่ฮะสภาพสวยครับและบอกว่าไม่มีรอยบุบกระแทกตัวปี๊บด้านหลังขนาดใหญ่นี่นะครับมีมาให้ด้วยมาด้านล่างก่อนวินนี่สีล้อหลังเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งสีลวดสวยครับแทบไม่มีคราบสนิมเช่นเดียวกันยางหลังคันนี้ให้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเต็ม ไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีเบียดเบี้ยวใช่ไหมครับเลขทะเบียนสวยครับมาฮะโอ้โหคันนี้ครบจบในคันเดียวครับ เอาละมาฝั่งซ้ายคันนี้ครับมาพร้อมกับท่อแต่งนะฮะนี่ต้องบอกว่าเป็นทรง Akrapovic ครับมาฟังเสียงท่อคันนี้หน่อย รอบเดินเบานิ่งครับอัตราเร่งคันนี้ เอ๊เป็นไงครับตอบสนองดีเยี่ยมขึ้นเร็วลงเร็ว นี่รอบเครื่องยนต์คันนี้เดินเรียบไม่มีสะดุดครับเอาละจานเบรกด้านหลังมาดูครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรแท้ เป็นแค่รอยแบบนี้ครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะสวิงอาร์มด้านซ้ายไล่ริ้วรอยครับไล่มาครับนี่ คันนี้ครับพักเท้าด้านซ้ายครับยางเต็มๆคันเกียร์ไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมตีนเป็ดด้านล่างเป็นของแต่งแข็งเครื่อง ไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวเฟรมเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยแฟนที่ด้านซ้ายมาดูครับนี่ฮะโลโก้อยู่ครบไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเลยนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายนี่แห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายดูใกล้ๆครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรแท้เป็นแค่รอยแบบนี้ที่สำคัญมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละฮะคันนี้ มามามา ออปชั่นแบบนี้เลขไมล์น้อยๆแบบนี้ครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับดาวน์เริ่มต้นเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ที่สำคัญครับ เงินสดราคาต่อล่างต่อรองได้ลดได้นะฮะรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์รถเล็กทุกรุ่นใครหาอยู่สำหรับ F แปดร้อย สวยๆแบบนี้บอกเลยว่าต้องรีบมาแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ